ครับหลังจากที่เรา ดำเนินการผสมต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว ก็ไปนึ่งนะครับ ตอนนี้เรานึ่งมาได้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ จะมีสภาพอย่างนี้ครับ แรกเริ่มนั้นเราก็จะปิดฝาเขานะครับ แล้วก็ พอสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ด้านหน้านั้นได้สุกง่ายขึ้นนะครับ เราก็ใช้วิธีการ เปิดฝา มะพร้าวนะครับ เพื่อที่จะนึ่งด้านบนให้สุกไปด้วยนะครับ ตอนนี้เริ่มจะได้เรื่องได้การแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น ในขณะเดียวกันนะครับ เรามีถั่วดำโทษนะครับ ข้าวเหนียวเนี่ย กิโลหนึ่งนะครับ แล้วเราก็อยากทานหลายเมนู ตอนนี้ผมก็ กวนข้าวเหนียว ดำเพื่อจะจะกินกับน้ำกะทิด้วยนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ ส่วนผสมต่างๆ เครื่องเครา ประกอบกันเนี่ยก็มี เม็ดบัว มีเผือก มีข้าวโพด มีพุทรา เดี๋ยวก็จะใส่ เนื้อมะพร้าวอ่อนไปด้วยนะครับ นี่นะครับ หากินยากนะครับ เมนูอย่างนี้หากินยาก ถามว่าทำยากหรือเปล่า ก็ ก็ไม่ถึงกับยากนะครับ แต่ก็ต้องเตรียมวัตถุดิบนะครับ ใช้เวลาในการกวนไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าต้องใส่แป้งมันด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ มีการจับตัวให้ข้นมากขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เหตุที่ไม่ได้ใช้ก็คือไม่มีครับ เอาละครับ สองเมนูจากข้าวเหนียวดำนะครับ ยังมีข้าวเหนียวดำอีกประมาณ สามขีดนะครับ ก็ทำได้หลากหลายเมนูมากนะครับ ข้าวหลามใน ลูกมะพร้าวก็ว่ากันไปนะครับ กำลังนึ่ง แต่ตอนนี้ข้าวเหนียวดำ เผือก แล้วก็มากด้วย ธัญพืชนานาสีสันนะครับ ก็ ถูกผสมแล้วก็ปรุง เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เหลือเฉพาะการ ทำ น้ำกะทิ นี่นะครับ ประกอบไปด้วยข้าวโพด เผือก เนื้อมะพร้าวอ่อน พุทรา ยังมีเม็ดบัวนะครับ สุดยอดมากครับ อร่อยด้วย ดีต่อสุขภาพด้วยครับ ไม่ต้องใส่แป้งมันเลยนะครับ อ๋อ ชัดเจนมากครับ ครับในจังหวะที่ ตัวข้าวเหนียวของเรากำลังเย็นนะครับ เราก็ทำน้ำกะทิ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำกะทิเข้มข้นนะครับ ให้มีรสเค็มนำนิดนึงนะครับ ให้เค็ม นำมันนะครับ อืม ตักเสิร์ฟครับ ครับ เราตักเสิร์ฟนะครับ ที่ใส่ส่วนผสมไปก็ใส่ไปที่ให้สุกนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีท็อปปิ้ง เป็นข้าวโพด เป็นเม็ดบัว เป็นเนื้อ มะพร้าวนะครับ อันนี้เราก็ ต้มแล้วก็นึ่งจนสุกเลยทีเดียวนะครับ สำหรับมาทำท็อปปิ้งให้ได้ความสวยงามนะครับ นานแค่ไหนแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้กินเมนูที่อร่อย ของขนมไทยชนิดนี้นะครับ วันนี้เราจัดสมความตั้งใจเลยทีเดียวนะครับ สองเมนูนะครับ ข้าวหลามใน ลูกมะพร้าวกับ ต้ม ข้าวเหนียวดำ กะทิสดนะครับ แล้วเราก็ราดไปนะครับ น้ำกะทินะครับ ถ้าเป็นแบบตำรับชาวใต้แท้ๆเนี่ยจะเป็นกะทิสดเลยนะครับ ใส่เฉพาะเกลือไม่มีแป้ง ข้าวเจ้าแต่อย่างใดนะครับ เป็นกะทิสดๆก็จะได้ ความอร่อยอร่อยหอมมันอีกชนิดหนึ่ง ไม่ต้องตั้งไฟด้วยนะครับ ไม่ต้องตั้งไฟด้วยถ้าเป็นของปักใต้แท้ๆ แต่นี่เรามีกะทิอยู่น้อยนะครับ เราก็อาจจะ ใส่ แป้งข้าวเจ้า ผมใส่นมจืดไปด้วยนะครับ ก็ให้ได้ปริมาณมากๆ เพราะว่า จะทำไปเผื่อหลายๆจุดนะครับ เห็นไหมครับ ทำไปเผื่อหลายๆจุด แต่มีกะทิอยู่น้อยครับ แล้วการรอคอยก็สิ้นสุดลงนะครับ ได้เป็น ข้าวหลาม ในลูกมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลา นึ่งค่อนข้างนานนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคโดยการ นึ่งข้าวเหนียว ให้สุก นิดหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงไป นึ่งอีกครั้งใน ลูกมะพร้าวนะครับ นี่เราทำครั้งแรกเนี่ย เราจะไม่รู้เท่าทันนะครับ ก็คือใช้ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้แล้วก็ไปนึ่ง เพราะฉะนั้น ใช้เวลาแทบจะ สองสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็สุกสมการรอคอยจริงๆครับ นี่ครับ นี่คือข้าวเหนียว ดำ หลาม ในลูกมะพร้าว โคตรเครื่อง สุวัฒน์จัดให้ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนิดหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ เราก็จะใส่หน้ากะทินะครับ แม้เราจะใส่กะทิไปรอบหนึ่งแล้วในการนึ่งครั้งแรกนะครับ แต่ว่าที่ บริเวณด้านหน้า ก็ ต้องใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกครู่เดียวแล้วนะครับ จ้า เปิดดูอีกที เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ